วันนี้เราอยู่กับกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก 70mai มาเปิดตัวหน่อย Turn on screen นี่คือกล้องติดรถยนต์ในรูปแบบกระจกมองหลัง 70mai Dash Cam S500 กล้องติดรถยนต์ที่แสดงภาพผลบนกระจกเงา 9.35 นิ้ว ไม่ว่าจะแสดงผลภาพจากกล้องหน้า กล้องหลัง หรือว่าทั้งสองกล้องพร้อมกันก็ทำได้หมดเลย สามารถทัชสกรีนบนหน้าจอได้เลย หรือว่าจะทำงานด้วยคำสั่งเสียงก็ทำได้ ให้ความละเอียดจากเซ็นเซอร์ Sony IMX 675 Starview 2 สูงสุดถึง 3K รองรับ HDR ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ซึ่งกล้องหลังในรุ่นนี้กันน้ำได้ สามารถติดตั้งนอกตัวรถได้เลย ก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนว่าภายในกล่องกล้องติดรถยนต์ตัวนี้เนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้าง ภายในกล่องก็จะมีตัวกล้องในรูปแบบกระจกมองหลัง สายต่อกล้องแบบ USB พร้อมตัว USB Charger ต่อกับช่องจุดบุหรี่ กล้องหลังพร้อมหมุดยึดรถ 2 ตัว อันนี้ถ้าไม่อยากเจาะรถก็ติดเทป 3M ได้ คู่มือและใบรับประกัน สุดท้ายเป็นไม้สำหรับช่วยติดตั้ง ทีนี้เรามาดูดีไซน์ภายนอกของตัวกล้องติดรถยนต์กันก่อนเลยนะคะ หลักๆเลยก็คือหน้าจอแสดงผลมีลักษณะเป็นแบบกระจกเงาขนาดใหญ่ 9.35 นิ้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็ใช้ทำหน้าที่แทนกระจกมองหลังรถยนต์ได้นะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นจอเนี่ยมันก็เลยมีความมืดมืดกว่ากระจกมองหลังทั่วไป ส่วนด้านล่างใต้เครื่องตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม power ซึ่งเป็นปุ่มใช้งานเพียงปุ่มเดียวในกล้องติดรถยนต์ตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นตัวไมโครโฟนสำหรับรับคำสั่งเสียง ด้านหลังนี้ก็พระเอกของงานเลยก็คือกล้องหน้า ยืดเข้ายืดออกตามกระจกมองหลังเดิมได้ แล้วก็สามารถปรับทิศทางของเลนส์ได้ตามชอบเลย ส่วนเส้นสายยาง2เส้นเนี่ยนะคะ ก็มีไว้สำหรับยึดกับกระจกมองหลังของรถยนต์ สามารถสวมทับกับกระจกมองหลังได้เลย โดยไม่ต้องไปยึดหรือว่าเจาะอะไรใด ๆ ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นพอร์ต2พอร์ต ซึ่งช่องตรงนี้เนี่ยมีไว้สำหรับต่อไฟ ช่องตรงกลางสำหรับใส่ micro SD และช่องด้านขวานี้นะคะ มีไว้เชื่อมต่อกับกล้องด้านหลัง ส่วนช่องบริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือตัวลำโพงนั่นเองค่ะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ ก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า เดี๋ยวเราไปเริ่มติดตั้งกันต่อเลย สำหรับการติดตั้ง รอบนี้ทีมเราเอาไปติดตั้งที่ศูนย์บริการ 70mai Store and Service เขามีบริการติดตั้งให้เลย ส่วนค่าบริการก็ขึ้นอยู่กับรุ่นกล้องและรุ่นรถต้องให้ทางช่างประเมินอีกที ถามว่าติดตั้งเองได้ไหม ถ้าไม่ได้มีความรู้เรื่องช่าง ก็อาจจะติดได้เบื้องต้น แค่การใช้เป็นกล้องหน้ารถและกล้องหลังรถ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาจากการให้ช่างช่วยติดตั้งให้ก็คือ การใช้งานโหมดจอดรถด้วย hardwire kit และเชื่อมต่อกล้องหลังกับเกียร์ถอย ให้สามารถใช้กล้องหลังเป็นกล้องถอยจอดได้ ส่วนการเริ่มใช้งานกล้องตัวนี้เนี่ยพื้นฐานก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลย เพียงแค่สตาร์ทรถยนต์กล้องตัวนี้ก็จะติดขึ้นมา และเมื่อพอเราดับเครื่องยนต์กล้องก็จะดับตามกันไปด้วย และที่เป็นจุดเด่นของกล้องติดรถยนต์รุ่นนี้เลยก็คือ ยังสามารถทัชสกรีนได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเมนูต่างๆ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันสักนิดนึง ตอบสนองไวมากเลยนะ ปัดไปปัดมาก็ได้แบบไม่มีหน่วงเลย พวกเมนูให้ตั้งค่าใด ๆ ก็ถือว่ามีมาให้พอสมควรนะคะ นี่เลยรองรับภาษาไทย ใครที่กลัวว่าต้องเจอคำสั่งภาษาอื่นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตัวนี้เขารองรับภาษาไทยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็ยังเป็นการแสดงผลภาพจากกล้องหน้าอยู่ แต่ถ้าใครอยากดูกล้องด้านหลังให้กดที่ปุ่มนี้ก็จะเห็นภาพจากกล้องหลัง หรือถ้าใครอยากดูทั้ง 2 กล้องพร้อมกันก็กดที่ปุ่มนี้ อันนี้จะเป็นการแสดงผลแบบ VIP มีจอใหญ่มีจอเล็ก ซึ่งสัดส่วนของวิดีโอที่ได้จาก 70mai Dash Cam S500 เนี่ยจริงๆจะเป็นสัดส่วนแบบ 4:3 แต่ว่าด้วยความที่จอของกล้องหน้าเนี่ยอันนี้มันยาวถึง 9.35 นิ้วขนาดใหญ่เลย ภาพด้านบนภาพด้านล่างมันก็จะถูกตัดออกไปแต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ตัดไฟล์อะไรหรอกดูในคอมไฟล์ก็ยังเป็นปกติ เรายังสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อดูได้ว่าข้างล่างมีอะไรข้างบนเป็นยังไง จะได้จัดมุมมองให้พอดีกับผู้ขับขี่แต่ละคนเนาะหรือว่าเราจะปรับเป็นด้านนี้กล้องหน้าด้านนี้กล้องหลังแบ่ง2จอให้เท่ากันเราก็ทำได้ แล้วนอกจากนี้นะคะ การทัชสกรีนเนี่ยยังสามารถปรับแสงที่หน้าจอได้ด้วย อันนี้ก็คือจะปรับให้มัน fade ลงให้มันดูมืดๆหรือใครอยากดูภาพแบบสว่างๆก็จัดไป แต่ถ้าใครเนี่ยกะว่าจะไม่ได้ใช้งานกล้องติดรถยนต์แล้วก็ให้มันถ่ายไปตามปกติ แล้วรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันอาจจะแยงตาหรือรบกวนตอนขณะขับรถเราก็ใช้คำสั่งเสียงปิดหน้าจอได้อ่ะเดี๋ยวมาทดลองให้ดูกัน Turn off screen หน้าจอปิดตัวไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยังใช้หน้าจอของกล้องติดรถเป็นกระจกมองหลังได้ตามปกติอีกด้วย แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าด้วยความที่มันเป็นจอเนี่ยตัวกระจกมันก็เลยจะดูมืดๆกว่ากระจกมองหลังทั่วไปนิดนึงนะคะ แม้ว่าจอสัมผัสจะทำงานได้ไว แต่สุดท้ายแล้วระหว่างขับรถเนี่ยการยื่นมือมากดอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกนัก ซึ่งกล้องติดรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยใส่คำสั่งเสียงมาให้ด้วย เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ทั้งการปิดเครื่อง เปิดปิดจอ สลับดูกล้องหน้าหลัง ถ่ายรูป หรือว่าล็อกวิดีโอฉุกเฉินก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันค่ะ Take photos อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบถ่ายภาพ ก็พอพูดคำสั่งเสียงไปปุ๊บ กล้องก็จะทำการถ่ายภาพนิ่งให้ปั๊บ เดี๋ยวเรามาทดสอบการล็อกวิดีโอกัน Lock the video อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งเสียงสำหรับการถ่ายวิดีโอฉุกเฉินขณะขับรถ ซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าวิดีโอส่วนนี้เนี่ยจะไม่ถูกทับเพราะว่าเป็นคำสั่งเสียงที่ใช้อัดสั่งตอนถ่ายวิดีโอฉุกเฉินระหว่างขับรถนั่นเอง ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรก็สั่งไว้ได้เลย Lock the video อุ่นใจแน่นอน ส่วนการใช้งานเบื้องต้นอื่น ๆ ที่ควรรู้ก็คือกล้องติดรถยนต์ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่แบบ supercapacitor ซึ่งจะทนทานต่ออากาศหนาวจัดแล้วก็อากาศร้อนจัดอย่างประเทศไทยนี่แหละค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ตอนที่เราขณะถ่ายทำอยู่นี้เนี่ยเป็นแดดตอนประมาณบ่าย2โมง ซึ่งแดดร้อนขนาดนี้เนี่ยกล้องก็ยังติดดีใช้งานได้ปกติดี ถ้าติดตั้งกล้องตัวนี้แบบใช้ Parking mode เนี่ยนะคะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเขาจะทำงานตอนดับเครื่องก็จะสลับไปโหมด Parking โดยอัตโนมัติ โดยตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการบันทึกวิดีโอ 2 รูปแบบอย่างแรกเลยคือการถ่ายภาพแบบ Time Lapse ที่จะบันทึกวิดีโอตลอดช่วงที่จอดรถแต่ว่าบันทึกแบบ Time Lapse แบบกรอเร็วๆแทน แล้วก็บันทึกวิดีโอ 30 วินาที เมื่อตรวจเจอแรงกระแทกแบบมีใครมาเดินชนรถเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางศูนย์แนะนำมาด้วยว่า ถ้าเราจอดที่บ้านหรือไม่อยากให้บันทึก Time Lapse ก็สามารถปิดชั่วคราวได้ง่ายๆ หลังจากดับรถด้วยการกดปุ่มที่ปุ่ม power ค้างตรงนี้ค่ะปุ่มตรงนี้ ส่วน G-Sensor ที่บันทึกภาพระหว่างขับรถเนี่ยจะพิเศษหน่อย ถ้าเกิดเราขับรถแล้วไปเจอเหตุการณ์อะไรเข้า ตัวกล้องเนี่ยจะบันทึกภาพก่อนเกิดเหตุการณ์ 5 วินาที แล้วก็บันทึกภาพหลังเกิดเหตุการณ์ 25 วินาที รวมเป็น 30 วินาทีค่ะ นอกจากนี้เรายังติดตั้งกล้องหลังกับสายเกียร์ถอยเอาไว้ด้วย พอใส่เกียร์ถอยหลังก็ใช้กล้องหลังถอยรถได้เลย แถมยังมีเส้นไกด์จอดรถมาให้ด้วย แน่นอนว่าเราสามารถปรับแต่งเส้นไกด์เนี่ยให้ตรงกับพื้นที่ที่เรากำลังจะถอยรถได้ ส่วนการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนะคะ ก็ยังใช้แอป 70mai เหมือนกับกล้องติดรถทุกรุ่นที่ผ่านมานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะต้องเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi ของตัวกล้องก่อน เพื่อทำการดูวิดีโอที่เคยอัดไว้เคยถ่ายไว้นะคะ อันนี้คือเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นภาพจากกล้องหน้า แต่ว่าตรงกล้องเนี่ยก็จะปิดไปเราก็เข้าไปดูที่อัลบั้มกันได้เลย ในแอป 70mai เนี่ยนะคะ มีการแบ่งวิดีโอแบบไทม์ไลน์ไว้ด้วยก็คือการแบ่งแบบช่วงเวลา ซึ่งแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาจะมีสีแบบบอกให้รู้เลยว่าช่วงเวลานั้นอัดวิดีโอแบบไหน ซึ่งจะมี 4 แบบด้วยกัน นั่นก็คือแบบ loop หรือการอัดวิดีโอแบบปกติขณะขับรถ แล้วก็มีโหมดฉุกเฉินหรือเวลาเจอการกระทบกระแทกใด ๆ ส่วนโหมด Parking นี่นะคะ ก็จะเป็นโหมดฉุกเฉินระหว่างจอดรถ ซึ่งแสดงว่าตอนจอดรถเนี่ยอาจจะแบบมีใครมาเดินกระแทกรถหรือเดินใกล้ๆอะไรประมาณนี้ ส่วนการดาวน์โหลดวิดีโอก็ทำได้ง่ายมาก เพียงแค่กดที่ตรงนี้ ก็จะมีช่วงเวลาของวิดีโอคลิปให้เลือกกันตั้งแต่ 15 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอันนี้ก็ลองที่ 15 นาทีก่อนเบาๆ ก็จะขึ้นดาวน์โหลดจนครบจนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาดูความละเอียดของภาพที่ได้จากกล้องติดรถ 70mai Dash Cam S500 กันบ้างนะคะ ซึ่งจุดเด่นของกล้องรุ่นนี้เนี่ยก็คือมีความละเอียดกล้องหน้าถึง 3K เลยทีเดียว มีมุมมองภาพกว้างถึง 138 องศา ครอบคลุมทั้งกล้องหน้ากล้องหลังครอบคลุมอย่างน้อยเลนถนน 3 เลนเลย แถมยังรองรับ HDR ซึ่งเมื่อเจอสถานที่ที่มีแสงที่มันต่างกันเยอะๆ อย่างเช่นเราขับรถไปลอดใต้อุโมงค์หรือว่าขับขึ้นตึกขึ้นห้าง เราก็ยังสามารถเห็นรายละเอียดของภาพได้อย่างคมชัดชัดเจน หรือถ้าใครขับรถกลางคืนเนี่ยแล้วสังเกตเห็นว่าภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยมันจะมีสีสันซีดๆตุ่นๆ แต่ว่าไม่ใช่กับ 70mai Dash Cam S500 ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาให้สีภาพที่สดใสด้วย 70mai Night Owl Vision ซึ่งขอบอกเลยว่าภาพจากกล้องติดรถรุ่นนี้เนี่ยคมชัดสีสันสดใสแบบดีสุดๆไปเลยเจ๋งมาก ส่วนภาพจากกล้องหลังก็มีความละเอียดมาตรฐานที่ระดับ 1080p รองรับ HDR เช่นกันก็มั่นใจได้เลยในการเก็บภาพเก็บรายละเอียดที่คมชัดและก็ชัดเจน ซึ่งสามารถดูข้อมูลได้เลยค่ะว่ายังเห็นข้อมูลชัดเจนอยู่ในระยะที่เหมาะสม และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิวกล้องติดรถยนต์ 70mai Dash Cam S500 กล้องติดรถยนต์ในรูปแบบกระจกมองหลังที่แสดงผลภาพได้เต็มพื้นที่ จะใช้งานทัชสกรีนก็ได้ หรือว่าคำสั่งเสียงก็ดี แถมตัวกล้องยังสามารถติดตั้งภายนอกรถยนต์ได้ด้วยเนื่องจากตัวกล้องกันน้ำนั่นเอง แถมรายละเอียดของภาพก็ทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจ สนนราคาอยู่ที่ 6,000 บาทบวกลบไม่เกินนี้ค่ะ สินค้ามีรับประกัน 1 ปี สามารถหาซื้อได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ หรือว่าถ้าใครอยากทดสอบสินค้าก็สามารถไปที่ศูนย์ 70mai Store and Service กันได้เลยนะคะ และก่อนจากกันก็ฝากกันสักนิดนึง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย